สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังเรื่องนี้ครับ นักเทรด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียเวลา สองถึงสี่ ปีเปล่าๆนะครับ เพื่อหา indicator ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดแบบนั้นนะ ให้ทำ เจ็ด ขั้นตอนนี้แทนนะครับ ผมได้ไอเดียมาจาก Twitter นะครับ ของคุณ Money Trade Edge นะครับ เดี๋ยวลิงก์คลิปแล้วกันนะครับ ถ้าสนใจนะครับบอกว่า นักเทรด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเสียเวลา สองถึงสาม ปีนะครับ ในการหา indicator ในการเทรดที่สมบูรณ์แบบครับ อย่าทำเช่นนั้นเลยฮะ ให้ลองทำ เจ็ด ขั้นตอนนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้คุณเนี่ยนะ มีพัฒนาทางการเทรดอย่างรวดเร็วครับ boost จาก ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สามสิบ วันนะครับ ผมก็ไม่อยากใช้คำนี้นะ มันดูแบบ มันดูเวอร์เกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรก็เป็นไอเดียไปแล้วกันนะครับเนี่ย เจ็ดขั้นตอนกันเลยครับ หนึ่งคือคุณต้องสร้างอาวุธการเทรดที่ดีที่สุดก่อนครับ สร้างอาวุธที่ดีที่สุดก่อนฮะ คือครับ โฟกัสไปที่หน้าเทรดเดียวครับนะฮะ โฟกัสไปที่ความเชี่ยวชาญ ความเข้าใจในหน้าเทรดเดียวนะฮะ โฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไปที่หน้าเทรดเดียวครับ เชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงให้ได้ครับนะฮะ ต่อมาครับ คุณ ไม่จำเป็นจะต้องจับ ทุกการเคลื่อนไหวตลาดนะครับ เพื่อจะทำเงินนะครับ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องเฝ้าครับ ทุกจังหวะตลาด ไม่จำเป็นต้องเฝ้าทุก ticker ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นฮะ จำไว้ว่า ความอดทนนั้นคือกุญแจสำคัญสำหรับการทำเงินนะฮะ ย้ำนะครับว่า อาวุธการเทรดดีสุดของคุณคืออะไรครับ หน้าเทรดเดียวครับ setup เดียวครับ แล้วก็ setup นั้นไม่จำเป็นต้องเกิดตลอดเวลาครับ แต่เกิด ครั้งใดนั้น มีโอกาสได้กำไรสูงครับ แล้วก็คุณต้องอดทนรอ setup นั้นนะฮะ นี่ฮะ จงเป็นนักเทรดที่ เชี่ยวชาญที่สุดใน ระบบเดียวในหน้าเทรดเดียวครับนะฮะ ข้อแรกนะ เชี่ยวชาญ รู้ลึกรู้จริงเฉพาะหน้าเทรดเดียวครับ ขั้นตอนสองครับ หน้าจอการเทรดคุณนั้น หน้าจอกราฟคุณนะ ทำให้มันสะอาดครับ อย่าทำให้หน้าจอกราฟคุณนะ การดูกราฟคุณนั้น มันสกปรกครับ คือไงครับ ใช้ indicator ให้น้อยครับนะ ใช้ indicator ให้น้อย อะไรนะ less is more ครับนะฮะ ใช้น้อยแต่มีประสิทธิภาพครับ เพราะ เป็นเรื่องปกตินะที่มือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่รู้ว่าตัวเองแบบ ไม่มีไม่รู้ว่า indicator ไหนมันเหมาะตัวเองอ่ะเขาใช้อะไรเขาบอกว่าดีก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะโอ้โหเส้นตรงเส้นแหวงแล้วมีทะยงทะแยงอะไรโอ้โหสี สีแบบหืม ออกแนวอะไรนะ ออกแนวสีลุ้งอะครับอย่างนั้นฮะ เยอะเกินไปครับ เยอะเกินไป คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ indicator นะ สิบสาม ตัวหรอกสิบ ยี่สิบเจ็ด บรรทัด เยอะเกินไปครับ ยิ่ง indicator เยอะยิ่งสับสนนะครับ จงใช้จงพัฒนาครับ mindset ของ sniper ครับ คือครับ น้อยครับ น้อยแต่ได้มากนะครับ จงทำให้กราฟคุณนั้นนะโปรแกรมดูกราฟคุณนะ ให้มัน clean ที่สุดนะครับ แล้วก็ปรับปรุงโฟกัสคุณฮะ แล้วก็ปรับปรุงการดำเนินการคุณครับ ซึ่งอะไรครับ ถ้าคุณนะ ถ้าคุณโฟกัสที่ setup เดียวหน้าเทรดเดียวนะ คุณจะมาที่ คุณจะมีการทำให้กราฟ โปรแกรมดูกราฟคุณเนี่ยสะอาดขึ้นเองครับ แล้วคุณจะมีการโฟกัสรอหน้าเทรดเดียวคุณนะครับ แล้วก็คุณจะมีความมีการโฟกัส มีสมาธิ แล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานสูงขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ต่อมาครับข้อ สาม คือ ลดความเสี่ยงคุณฮะ คืออะไรครับ คุณต้องรู้จักว่าเมื่อไหร่ที่ควรถือเงินสดนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าคุณรู้จักถือเงินสดนะครับ แล้วถ้าคุณรู้จัก position size คุณให้ดีครับ เทรดตามความเสี่ยงครับ บริหารความเสี่ยงให้ดีให้เหมาะสมนะ คุณจะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ครับ เมื่อคุณควบคุมอารมณ์ได้ครับ คุณจะไม่แหกกฎฮะ คุณจะทำตามแผนตามกฎได้ดีครับนี่ฮะ นี่คือประโยชน์ของการควบคุมความเสี่ยงนะ ถ้าคุณบริหารความเสี่ยงได้ดีครับ แบ่งเงินซื้อเหมาะสมนะ position size ได้เหมาะสม แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอารมณ์นะ คุณจะเทรดตามกฎตามแผนได้ดีกว่าเดิมครับนะฮะ จงลดความเสี่ยงต่อการเทรดนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับ แล้วก็ทำให้การดำเนินการคุณนั้นเป็นไปตามแผนอย่างราบรื่นนะครับ จงปรับความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงถ้าคุณใส่มากเกินไปนั้น อารมณ์จะเพิ่มตามครับนะ จงลดความเสี่ยงให้เหมาะสมแล้วการเทรดคุณจะลดอารมณ์ลงไปได้อย่างมากมายครับนะฮะ ขั้นตอนที่สี่ครับ จงวางแผนไว้ล่วงหน้าครับ วางแผนทุกอย่างล่วงหน้าครับ คือใช้วันหยุดสุดสัปดาห์ครับ เพื่อวางแผนการเทรดในสัปดาห์หน้านะครับ หากคุณวางแผนทุกอย่างล่วงหน้านะ คุณจะควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นครับ เวลาเจอหน้างานจริงเนี่ย เจอการเทรดจริง คุณจะไม่แพนิค คุณจะไม่หวั่นไหวนะครับ การเทรดจะง่ายขึ้นมากครับ หากคุณมีแผนงานที่จะทำตามเอาไว้ก่อนนะฮะ เขาบอกว่านะวางแผนอย่างอัจฉริยะครับ แล้วก็ดำเนินการอย่างหุ่นยนต์ครับอันนี้ดีนะ จงวางแผนอย่างอัจฉริยะ แล้วก็ดำเนินการอย่างหุ่นยนต์ครับ ข้อห้าครับ อย่าเสียสมาธิกับอนาคต อย่าหวั่นไหวกับอนาคตครับ เพราะว่าการเทรดนั้นไม่ใช่ธุรกิจที่ต้องทำสามสิบวันหรือหกสิบวันนะครับ แต่มันเป็นเกมระยะยาวครับ เป็นเกมสิบปีครับ สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี ตอนเนี้ยไอดอลที่ผมติดตามนะ หลายคนครับ ประสบการณ์ สี่สิบ ปีอัพนะครับ ดังนั้นเนี่ย แค่ หนึ่งเดือน สองเดือนนี้ไม่ใช่ครับ มองเป็นเกม สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีไปเลยนะฮะ เพราะว่าความสำเร็จในการเทรดนั้นอ่ะ มาจากการเทรดพันครั้งหมื่นครั้งนะครับ จงมองในมุมความน่าจะเป็นครับ เพื่อเพิ่มผลงานเทรดคุณให้ดีขึ้นนะครับ การเทรดนั้นคือการวิ่งระยะยาวครับ วิ่งมาราธอนไม่ใช่วิ่งสปรินต์นะครับ ประเด็นนี้เนี่ยอยากให้คุณอ่านเล่มนี้นะครับ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ คืออยากให้คุณทำความเข้าใจเรื่องของ expectancy นะครับเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้คุณมองเกมยาวเลยนะ แล้วก็ถ้าคุณเข้าใจ expectancy นะ มันจะทำให้คุณมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นครับ เพราะว่า expectancy มันเป็นอะไรครับ เป็นการมองการเทรดในมุมของระยะยาวครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องโฟกัสกับการเทรดครั้งสองครั้งที่คุณมองเป็นระดับ สิบ ยี่สิบ ร้อยและพันครั้งครับ คุณอาจจะแน่นอนล่ะ ในการเทรดระดับร้อยครั้งเนี่ย คุณสามารถผิดได้ถึงห้าสิบครั้งนะครับ แต่คุณชนะแค่ห้าสิบครั้งเนี่ย คุณได้กำไรมหาศาลนะครับ นี่เป็นประโยชน์ของการเข้าใจ positive expectancy ซึ่งมันมีเรื่องของ win rate ครับ เรื่องของ risk reward ครับ พวกเนี้ยเล่มนี้มีนะครับ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ต ถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ ปรับปรุงจากนักเทรดที่พ่ายแพ้ครับ เป็นนักเทรดที่มีผลงานนิ่งครับ อยู่รอดแล้วจากนั้นค่อยทำเงินสม่ำเสมอนั้น ศึกษาเรื่องนี้นะครับ เล่มนี้มีบอกนะครับ นี่ฮะ อย่าเสียสมาธิกับอนาคตนะครับ อย่าได้หวั่นไหวกับการเทรดครั้งต่อไปครับ จงทำปัจจุบันให้ดีสุดครับ แล้วก็มองการเทรดเป็นมุมของความน่าจะเป็น แล้วก็ positive expectancy และคุณจะมีความนิ่งในการเทรดมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น แล้วก็ทำตามแผนการเทรดได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาข้อหกครับ ตัดเสียงรบกวนครับ คืออะไรครับ หยุดรับฟังความเห็นคนอื่นครับนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณเอาแต่ฟังคนอื่นนะ คุณไม่มีทางเป็นคนส่วนน้อยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ จะเป็นผู้แพ้เสมอครับแม้จะแพ้เสมอนั้นเนี่ยคุณต้องอะไรครับ เชื่อมั่นเลยครับ หน้าเทรดคุณนะ เชื่อมั่นในกลยุทธ์คุณที่คุณเชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงจริงๆนะผมว่านะ ถ้าคุณมั่นใจในหน้า setup เดียวที่คุณคิดว่าคุณรู้ลึกรู้จริงนะไอ้เรื่องของ noise นะเสียงรบกวนก็เป็นคนอื่นเนี่ยจะไม่มีผลเลยครับเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณทำอะไร คุณมีเลนของตัวเองครับคุณมีเส้นทางวิ่งของตัวเองนะฮะคุณรู้ว่าคุณทำอะไรและอะไรคือสิ่งที่คุณ อะไรเชี่ยวชาญสุดรู้ลึกรู้จริงที่สุดนะครับพวกนี้จะกลาย คือการที่คุณรอฟังเสียงรบกวนชาวบ้าน ฟังเคล็ดลับฟังข่าวต่างๆนานาเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรคุณรู้อะไรลึกรู้อะไรจริงครับจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ จงเลิกเลิกเปรียบเทียบตัวเองคนอื่นนะครับโฟกัสที่เส้นทางเดินคุณเองครับ เทรดตามระบบคุณฮะเทรดตามแผนคุณแล้วก็เชื่อมั่นในทักษะของคุณไม่ใช่ความเห็นคนอื่นนะครับ ต่อมาครับข้อสุดท้ายคือ ใช้รอบ สามสิบ หกสิบ และ เก้าสิบ วันครับเป็นเวลา สามสิบ วันนะครับคืออ๋อวันนี้มันเป็นการสรุปนะคือว่า ถ้าคุณทำตามหกข้อนี้นะครับ คุณจะ สามารถที่จะ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะเป็นผู้ที่เข้าใจการเทรดแล้วก็ได้เนี่ยผมว่ามันจะมาจากข้อนี้นะ คุณจะสามารถสร้างระบบ สร้างอาวุธการเทรดที่ดีที่สุด ได้ไวกว่าคนทั่วไปว่าอะไร คนทั่วไปนั้นใช้เวลา สองถึงสี่ ปีเปล่าๆครับกับการหา indicator ที่สมบูรณ์แบบครับแต่คุณทำอะไรครับ คุณเริ่มต้นที่การโฟกัส หน้าเทรด หรืออาวุธการเทรดที่ คุณรู้ลึกรู้จริงไปเลยครับไม่จำเป็นต้องสเปซสปะหาอะไรก็ตามที่คนนี้บอกว่าดีกับไปหาเขาคนนี้บอกว่าดีก็ทำตามเขาเนี่ย สิ่งที่คนอื่นว่าดีนั้น อาจจะดีสำหรับเขาครับเหมาะกับจริตเขา เหมาะกับสิ่งแวดล้อมเขาเหมาะกับจำนวนเงินทุนเขามีครับแต่มันอาจจะไม่เหมาะคุณก็ได้ดังนั้นคุณเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากการหาแล้วก็สร้างหรืออะไรก็ตามครับระบุ กลยุทธ์หรือหน้าเทรดที่เหมาะคุณจริงครับแล้วก็โฟกัสให้รู้ลึกรู้จริงกับเรื่องนั้นจริงฮะ ความจริงนะผมจะบอกงี้ว่าการเทรดนั้นน่ะ บางทีอ่ะ ผมเข้าใจนะคนที่เข้ามาแรกๆก็ อยากรู้ว่าอะไรมันดีที่สุดนะครับเราก็ประมาณว่า คิดว่าตัวเองมีทางเลือกเยอะ อ่ะวันนี้ใช้ volume ดูจะเป็นยังไงอ่ะเขาบอกว่าดีอ่ะใช้แล้วไม่ work อ่ะฉัน ฉันลองเปลี่ยนมันอ่ะไม่เหมาะฉันก็ได้ถ้าขาดทุนนะฉันลองเปลี่ยนไปใช้เส้นค่าเฉลี่ยดูเส้นค่าเฉลี่ยก็ขาดกำไรขาดทุนไว้อ่ะ ไปใช้ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วกันนะใช้ไม่ดีสักพักขาดทุนอ่ะ อาร์ เอส ไอ แล้วกันอ่ะ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ก็ไปแล้วครับ Stochastic อ่ะ เปลี่ยนจาก Stochastic เป็นอะไรครับเป็น Bollinger Band เปลี่ยนไปเรื่อยครับเปลี่ยนไปเรื่อยแท้จริงแล้วน่ะ บอกเลยว่า ทุก indicator ครับนะมันดีหมดแหละ มันทำงานดีอยู่แล้วครับ มัน work หมดแล้ว มันทำเงินหมดแล้วฮะ แต่ว่ามันก็มีเสียเงินอยู่ครับ มันมีทั้งกำไรและขาดทุนครับ หน้าที่คุณคืออะไรครับ ศึกษาให้รู้ลึกรู้จริงว่า indicator เนี่ย มันมีจุดแข็งตรงไหน จุดอ่อนตรงไหนแล้วก็อะไรครับ ใช้การบริหารการเทรดมาจับครับ ในเรื่องของอะไรครับ เนี่ยเล่มนี้มีนะครับ เรื่องราวของการนะครับ เข้าใจ risk reward ครับ เข้าใจ win rate ครับ เข้าใจการทบต้นฮะ เข้าใจ risk management นะ เข้าใจเรื่องของการบริหาร losing streak ครับ แล้วก็บริหาร reward management พวกนี้ฮะ positive expectancy เนี่ย พวกเนี้ยจำเป็นมากกว่าครับ ถ้าคุณเอาไอเดียจากเล่มนี้ไปจับนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ indicator ง่ายๆ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะง่ายๆครับ เส้นค่าเฉลี่ยง่ายๆแหละ ที่มันมีทุกแพลตฟอร์ม มันมีทุกเว็บไซต์ให้ดูเนี่ย ง่ายๆครับ บางทีนะ เส้นค่าเฉลี่ยเส้นเดียวเนี่ย แล้วคุณเอาเรื่องราวของศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ต บอกคุณไปใช้นะ แค่เส้นค่าเฉลี่ยเส้นเดียวเนี่ยก็เสียวได้แล้วครับ จริงๆเนี่ยเพราะว่าการเทรดนั้นไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของ indicator หรอก ไม่ใช่เรื่องของหน้าเทรดหรอก อันนั้นมันเป็นแค่ส่วนประกอบรองครับ ส่วนประกอบหลักคืออะไรครับเนี่ย คุณต้องบริหารการเทรดให้เป็นครับ การเทรดคือการบริหารธุรกิจนะครับ คุณจะบริหารธุรกิจได้ดี คุณต้องรู้ว่า จุดแข็งของสินค้ามันคืออะไร จุดอ่อนของสินค้าคืออะไร แล้วก็ทำมันทำให้จุดแข็งมันแข็งแรงครับ แล้วก็ลดจุดอ่อนมันให้ได้ครับ พวกนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ การบริหารการเทรด ซึ่งเล่มนี้มีครับ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตครับ อ่านแล้วคุณจะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการเทรดนะครับ จำไว้นะครับว่าเส้นค่าเฉลี่ยเส้นเดียวเนี่ยก็เสียวได้นะครับ ก็ทำเงินได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ